สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะถุงเสื้อกันฝนนะครับที่สั่งซื้อมาจากในเว็บ Lazada นะครับราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับบวกค่าจัดส่งอีกยี่สิบห้า บาทนะครับรวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับเสื้อกันฝนนะครับก็จะมีหลากหลายราคาเช่นกันนะครับอันนี้ก็เลือกแบบราคาไม่แพงนะครับแล้วเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพเขาจะดีแค่ไหนนะครับสั่งซื้อมาในไซส์ของ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับหรือว่า สอง เอ็กซ์ แอล นะครับถ้าหากว่าใครที่กำลังมองหาเสื้อกันฝนอยู่นะครับลองดูนะครับว่าน้ำหนักเรานะครับน้ำหนักกี่กิโลแล้วก็ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับอย่างผมเนี่ยเลือกตามส่วนสูงนะครับเพื่อที่ความยาวของแขนหรือว่า ขากางเกงนะครับจะได้พอดีนะครับลองเปรียบเทียบดูราคาหลายๆร้านนะครับหรือถ้าใครนะครับมีคูปองการจัดส่งฟรีผมว่าอันนี้ดีเลยนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับที่ซื้อเสื้อกันฝนชุดนี้มานะครับก็เพราะว่าเสื้อกันฝนตัวเก่าของผมเนี่ยขาดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเสื้อกันฝนตัวเก่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเสื้อกันฝนตัวเก่านะครับขาดหมดแล้วครับ <laughs> น่าจะซื้อจากที่เซเว่นนะครับเพราะว่านานมากนะครับกันอะไรไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับฝนกำลังตกอยู่เลยนะครับ ตอนแรกคิดว่ากำลังใกล้จะหมดฝนแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับเหมือนมีมรสุมเข้ามาอีกนะครับจำเป็นต้องซื้อเลยนะครับนี่ก็แพ็คมาดีนะครับผมเลือกสีดำมานะครับ ลองเปิดดูเลยนะครับ ก็จะมาเป็นเสื้อกับกางเกงนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่สั่งแบบนี้นะครับ นี่โอ้ ลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ขอลอง ดูกางเกงก่อนนะครับ นะครับก็ ผมเลือกที่ไซส์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่าโอเค ใช้ได้เลยนะครับ เป็นยางยืดนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับเป็นยางยืด อืม เดี๋ยวดูเนื้อข้างในกันบ้างนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับเนื้อข้างในของเขา นี่เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ก็บอกว่าวัสดุกันน้ำแล้วก็ ตรงยางก็มีตะเข็บด้วยนะครับนี่ ดูตะเข็บของเขานะครับ ก็จะมีกันอะไรบ้าง นี่นะครับ ให้ทุกคนได้ดูเป็นยางยืดอันนี้ด้านในนะครับเดี๋ยวเรา ดึงออกมานะครับเป็นด้านนอก เดี๋ยวจะใส่ให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ่าไม่ได้บอกว่าด้านไหนนะครับ ก็ ลองดูเลยสักด้านหนึ่งนะครับ สวมเลย ส่วนตัวผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ก็เลยสั่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มานะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยช่วงเขาบอกว่าจะอยู่ที่ความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าโอ้ นะครับ อืม ผมได้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับ โอ้ ไม่มีกระเป๋านะครับ ต่อมา มาดูที่เสื้อกันบ้างนะครับ อืม อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับที่เห็นในเว็บนะครับก็จะมีสีส้มสีแดง สีกรมท่าพวกนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็ส่วนตัวผมนะครับเลือกสีดำมา ตรงแขนนี่ก็จะเป็นจ้ำนะครับ นี่แขนตรงนี้มีจ้ำด้วยนะครับ จ้ำแขน อย่างบางตัวเนี่ยไม่มีจ้ำแขนใช่ไหมครับ รุ่นนี้มีจ้ำแขนแล้วก็มีแถบนะครับ มีแถบสะท้อนแสงด้วย จริงๆอยากได้สีกรมท่านะสีเนวี่อะครับแต่ว่าร้านเขาหมดนะครับ เดี๋ยวผมลองสวมให้ดูนะครับ ปึ๊บ โอ้ก็ ใช้ได้เลยนะทุกคน นะอ่าลองใส่แบบนี้ก่อน นี่นะครับ อาจจะกันละออง เอาไว้สำหรับ ขี่ไปกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ช่วงหน้าฝน หรือว่าถ้าหากว่าฝนตกเราใส่เดินตามถนนเลยก็ได้นะครับผมว่านะ อันนี้เป็นด้านในนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวเราลองมา รูดซิปปิดดูนะครับ อ่าเอ๊ะเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูตัวนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็มีติด เนี่ยหลังจากที่รูดซิปแล้วนะครับเขาก็จะมีกระดุมสำหรับติดด้วยนะครับ ติดซิปไว้ไม่ให้ น้ำซึมเข้าไปนะครับเวลาที่ ตัวเราต้านลมแรงๆนะครับ ปึ๊บนี่อ่าติดตรงนี้เลยปึ๊บ มีกระดุมด้วยตรงนี้อันนึง แผ่นจ้ำนะครับ นี่ก็ พอดีนะครับถ้าเราใส่เสื้อหนาๆนะครับ ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลครับ นี่อย่างนี้เลยอันนี้ส่วนหัวนะครับ นะครับส่วนหัวทีนี้ก็ รูดได้นะครับ ทีนี้ก็เสื้อกับกางเกงเราก็ไม่เปียกแล้วนะครับคิดว่านะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ โดยการ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับแล้วก็วนกลับเข้ามาดูแต่ว่าตอนนี้ฝนปล่อยๆนะครับไม่ได้หนักแรงมากนะครับ ส่วนวิธีที่จะทดสอบนะครับผมจะลองเอากระดาษ เอ สี่ นะครับติดไว้แล้วก็ลองติดดูว่าน้ำเนี่ยจะซึมผ่านเข้ามา จากด้านนอกเข้ามาด้านในเสื้อหรือเปล่านะครับจะมีความชื้นจะเปียกไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ถ้ากระดาษเปียกนะครับแสดงว่าเสื้อไม่อยู่นะครับ แต่ผมว่านะครับราคาก็ตามคุณภาพนะครับแต่เราลองดูว่าราคาประมาณนี้เนี่ยจะ กันน้ำได้ดีแค่ไหนนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ทดสอบราคานี้ไปก่อน เดี๋ยวขับไปใกล้ๆนะครับในหมู่บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวเราลองวนอีกรอบนึงนะครับ นะครับ เปียกมาเหมือนกันนะครับนิดหน่อยนี่ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเปียกแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมยืนกลางฝนเลยก็ได้อืม อืมนะครับ เนื่องจากว่าฝนยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็ทดสอบโดยการขับขี่ไปให้ดูนิดหน่อยนะครับโดยส่วนตัวนะครับก็รู้สึกว่าพอดีนะครับก็ขาไม่ได้ยาวมากเกินไปนะครับ พอดีพอดีส้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองสะบัดดูนะครับว่า น้ำจะกระเด็นออกเปล่าครับนี่นะครับ ก็ใช้ได้นะทุกคนเนี่ยเอามือลูบก็ออกนะครับ เนี่ยครับเอามือลูบก็แห้งนะ ใช้ได้เลยครับ คราวนี้ เรามาทดสอบดูกระดาษที่อยู่ข้างในกันนะครับว่าจะเปียกหรือเปล่านะครับ นี่แต่ว่าเขามีซิปตรงนี้ด้วย เอาละทุกคน ดูนะครับเปียกหรือเปล่า โอ้โห ไม่เปียกนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะลองเอา สายยางฉีดดูนะครับว่า ถ้าเราฉีดตรงๆแรงๆนะครับ จะกันน้ำได้ไหม นี่นะครับ มีซิปล็อกด้วย ร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพงครับทุกคน ชุดกันฝนนี้นะครับ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงด้วยนะครับ อืม อย่างนี้เลย ลงเลยนะครับ เป็นไงบ้าง นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฉีดอีกทีนะครับ เดี๋ยวนะไม่ให้น้ำไหลลงคอนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สมมติฝนตกแรงๆนะครับ โอ้โห ผมว่ากระโดดลงคลองได้เลยไหมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แบบแรกนะครับ ดีเลยนะทุกคน นี่มีแถบสะท้อนแสงด้วย จะลองกดกระดุมก่อน ลองดูนะครับว่า กระดาษจะเปียกหรือเปล่านะครับ โอ้โห คุณเอาอยู่ครับ ไม่เปียกนะครับ ก็คือที่เปียกตอนนี้ก็เพราะว่าเอ่อน่าจะเป็นน้ำจากหยดมือผมนะครับ แต่ว่าทุกคนดูกระดาษตรงนี้สิครับ ไม่เปียกนะ นี่นะครับ แล้วก็เสื้อผมนะครับ ไม่เปียกด้วย อ่าจะลองถอดให้ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหม อันนี้ให้ดูด้านในนะครับ ด้านในเสื้อนะครับ ไม่เปียกแล้วก็ดูตัวผมนะครับ นี่นะครับ สำหรับส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าผ่านนะครับ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยปะทะฝนด้วยปล่อยๆนะครับไม่ได้ฝนแรงมากแต่ว่าเราเอาสายยางฉีดแล้วนะครับ ซึ่งน้ำสายยางนี่แรงแน่นอนครับ ก็นี่นะครับ อย่างที่เห็นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แนะนำนะครับดีนะครับ แบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราลงจากรถนะครับ เสื้อผ้าเราก็ไม่เปียกนะครับ ไม่เหมือนชุดแบบนี้นะครับ ที่เคยใส่นะครับ อย่างเงี้ยเวลาวิ่งไปนะครับ มันก็จะพองใช่ไหมครับ แต่ก็ตามราคานะครับ แล้วก็ตามดีไซน์ด้วย เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตรงส่วนกางเกง ขอโทษนะครับ นี่นะครับ ไม่เปียกนะครับ ดูนะครับ อ่าไปใส่ก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดกันฝนอยู่นะครับนี่นะครับราคาไม่แพงนะครับร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อมาจากในเว็บ Lazada นะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็เพื่อนๆลองหากันดูนะครับใครชอบสีไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับแล้วก็ดูโปรโมชั่นแต่ละร้านด้วยนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับได้เจอเสื้อกันฝนสีสันที่ถูกใจของตัวเองนะครับแล้วก็เลือกดูไซส์ที่เหมาะกับตัวเราด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ วันนี้ก็อยู่กับช่อง N ทู S Channel นะครับผมผมมาจากช่อง จี วัน Channel ครับผมวันนี้ผมน่าจะมาลองทำการใส่เสื้อกันฝนที่ทาง N ทู S นะผมได้ทำการลองรีวิวไปแล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับเด็กมาก เพราะว่ามันไม่ต้องใส่กางเกงนะมันแค่ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
นี่นะครับทุกคนครับ
ส่วนสูงผมนะผม
ก็คืออันนี้ลูกชายนะครับมีความสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ลองเอาเสื้อเปล่าๆนะฮะ ก็ลองเอาเสื้อเปล่าๆนะครับมาสวมให้เขาดูนะครับกางเกงอยู่นี่นะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นชุดกันฝนเด็กได้เลยนะครับทุกคน ผมว่าเนี่ยเด็กใส่ไปโรงเรียนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราหมุนตัวที่ นี่นะครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเด็กคนนี้นะครับ ครับนี่ก็แขนก็ยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเสื้อตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล นะครับแต่ว่าถ้าดูจากความความยาวของตัวเสื้อแล้วนะครับกับแขนนะครับความยาวเนี่ยก็ถือว่าเป็น ชุดคลุมตัวเดียวไปเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับเอาน้ำใส่ยางฉีดนะครับแล้วก็ไม่ซึมเข้าไป ในเสื้อนะครับผมว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้ แล้วก็ ให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือ อันนี้เป็นเสื้อ ของน้องนะครับที่ ใส่ไปโรงเรียนนะครับเนี่ยวันนี้ฝนตกด้วยเมื่อเช้าไปส่งนะครับก็ นี่นะครับของเขา ใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ย นะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็จะมีซิปดีหน่อยนะครับอันนี้เป็นแค่กระดุมเฉยๆนะครับทุกคน เนี่ยนะครับก็จะมีกระดุมเฉยๆแต่ว่า ตัวนี้เนี่ยจะมีซิปด้วยนะครับ
มันล็อกสองชั้น
นี่ล็อกสองชั้นนะครับ ใกล้เคียงกันไหมอ่า อันนี้ตัวปกติที่น้องซื้อเลยนะครับ เท่าที่จำได้นะ ซื้อของร้านเด็กแพงเหมือนกันนะครับอันนี้เพราะว่าเขามีลายเนาะ นี่จะลองให้น้องสวมตัวนี้ดูนะครับของเดิม
แต่ข้อดีก็คือแบบมันสามารถปิดมือได้ด้วย
อ่าใช่
มันสามารถปิดมือได้ด้วยนี่คือข้อดี แต่ตัวนี้ไม่สามารถปิดได้
เป็นแขนเป็นแขนจ้ำนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นแขนจ้ำนะทุกคนก็ลองดูนะครับพวกเสื้อกันฝนนะครับแล้วแต่ว่าใครสะดวกหรือชอบแบบไหนนะครับนี่เป็นแขนจ้ำนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ที่
ก็
เหมือนเดิมนะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับดีไซน์ใกล้เคียงกันเลย
อันนี้มันล็อกแค่ชั้นเดียวแต่ว่าอันนี้คือมันล็อกสองชั้นมีทั้งซิปแล้วก็
ใช่
ทั้งปก
นี่ครับ แต่ผมรับรองได้เลยว่าตัวนี้น่าจะกันน้ำได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ
เพราะตัวนี้มีความผ้าแบบหนามากกว่า
อ่า
อันนี้แบบแค่ผ้าแบบบางๆ
สมมติว่าถ้าเรามาดูที่การตัดเย็บนะ อย่างเงี้ยเริ่มขาดแล้วเห็นไหม นี่นะครับ เป็นพลาสติกแบบนี้ แต่ถ้าเป็นการตัดเย็บแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็อันนี้เป็นแนวทางในการเลือกดูตะเข็บดูเนื้อดูอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้มานานแล้วนะครับ อ่าสวัสดีครับกันแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อนคร
สวัสดีครับ
ับ